ครับวันนี้เขาจะมาย่างเฮ็ดที่สวนหนองผานะครับ ของเจ๊กันหาของลุงบิสมิส
มิสเตอร์
มิสเตอร์
สตีฟ
มิสเตอร์สตีเฟน
ครับ
นี่มิสเตอร์พงศกร
อุสกอน
yes I ด็อกเตอร์พงศกร
Teacher
mushroom teacher
Mushroom teacher
ใช่ yes yes
อาจารย์ครับ
อาจารย์อาจารย์เห็ด อันนี้อันนี้จะทำเฮ็ดคือสวนลุงสตีฟนะครับเนาะหลังจากคนไปดูในคลิปนะครับ หลังจากผมออกทีวีอย่างนี้ครับเนาะคนก็อยากจะมาทดลองดูนี่นี่นะครับนี่หำลุงมานี่หำเอาเอาหน้ามาเสบัว นะครับนี่หลังจากตรงนี้ผมเคยมีเฮ็ดขึ้นนะครับเนาะเจ้ ครับวันนี้คุณนาย
ครับ
คุณนายกันหาครับที่หนองผาเขานะครับเนาะวันนี้ วันนี้เป็นวันวันพระอีกต่างหากนะครับ เป็นเป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับเนาะในการทำการเรียนรู้ของครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวใส่ใส่ถั่วนี่เลยครับลุงเนอะมาละมาตุ้ยหาละ ไอ้มาตุ้ยหาน่ะ ตุ้ยหาเลยจ้ะ
มาลงนะปุ้ย
เพื่อหมาดมกันเด้อ เอานี่ครับ
โอเค พูดนะ
เนี่ย อ่าครับลองพิจตามผลงานนะครับผมประมาณสามเดือนไปข้างหน้านะครับเนาะหลังจากต้นไม้ใบหญ้านะมีความชื้นนะครับเนาะแล้วก็มีเศษไม้ใบหญ้าของคือคือมีปลวกนะครับเนาะครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษว่าอย่างครับเจ๊ลองอธิบายภาษาอังกฤษผมจริงนะ
สตีฟปลวก that are ants what they call
หมด
white ant มด no not มด
เอาปกกับ
หมดเก้า
<laughs> มดขาว
ปกกับมด เอาปกกับมด
<laughs> white ant โอเค
ครับอันนี้ใครที่มีปลวกนะครับ ก็สามารถเพาะเฮ็ดได้นะครับเนาะเป็นการเป็นไอเดียหนึ่งคือลดการเผาบ่ให้พ่นยาฆ่าหญ้านะครับเนาะครับวันนี้วันนี้มันต่อบุญกุศลกันนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับทดสอบแห่ผมการันตีไว้แห่สามเดือนครับจากนี้ไปจะเข้าพรรษาแล้วมันจะมีเฮ็ดออกขึ้นมานะครับเนาะจากบ่เคยมีเฮ็ดนะครับเนาะเจ้ฝรั่งคนก็อยากจะลองพอนะครับเนาะครับก็คงจะฝากคลิปโมโม่ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวโปรดติดตามต่อต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ